พาดหลวงปู่ฝังไว้สี่สิบกว่าปีเลยครับเนี่ย
เมตตาเมตตาหลานน้อยแน่ว่าซั่น
หลวงปู่ก็ยังเห็นอยู่
แมว
แมว
คือจังเน้นหนึ่ง คือจังเน้นหน่อย
ส่วนมากไปนวดให้หลวงปู่จือ
โอ้ครับผม โอ้ ก็ดิ่งเนี่ยผม
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นเขาไม่รอด ตลอดเวลา
ก็นิ่งนะวะ
เป็นเป็นเป็นสัตว์จากพรหมโลกมาเกิดนะ
โอ
โอ้มาตะพมมาโลกมาเกิด
้
เออ
อิ่มอิ่มแต่ในชาน
อิ่มในฌานสมาบัติ
เอออิ่มตลอดในซ่านที่ตลอดเวลา
โอ้
โอ้
นิ่งเลย
บุญหลายครับ
อันที่ที่ข้านเกิดในพรหมโลกอีก โอ้ดีดี
ไปนวดขาให้ปู่จือทุกมื้อ
<laughs>
เขาไปตีลังกานำปู่จือ
นั่น